สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาแปลกสถานที่นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปเก็บแมงคาม เอ้ย แมงกวาง เอ้ย ด้วงกวาง เอ้ย ถูกแล้วนะครับ เล่นมุกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะเงียบเกินไป ด้วงกว่างนะครับ ก็จะพบได้ในฤดูฝนนะครับ เพราะว่าในระยะดักแด้ของเขาเนี่ย เวลาฟักออกมาแล้วพอโดนฝนเขาก็จะมุดออกมานะครับ จากการที่เขาเป็นดักแด้ก็มาเป็นตัวเต็มวัยนะครับ ก็จะพบได้ในเดือนกรกฎาคมสิงหากันยาครับ แต่แถวบ้านผมจะเจอได้ในเดือนกันยานะจะเยอะมากนะครับทุกคน โอเค ตอนนี้เรามาถึงสถานที่กันแล้วนะครับ ตอนแรกผมอัดเสียงไว้เสร็จสรรพแล้วนะครับ แต่ว่าเสียงมันไม่เข้า ก็เลยต้องมาอัดใหม่หมดเลยนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ต้องทำการปีนนะเพราะว่าเราเจอด้วงนะครับอยู่บนยอด แต่ว่าปีนไปแล้วเนี่ยมันกลับบินไปนะครับทุกคน โอ้โห เราก็เลยต้องไปหาต้นอื่นนะครับ ต้นเนี้ยมันเจอแค่สองตัวได้ตัวเมียมันหนึ่งตัวนะครับทุกคน แล้วเราก็มาเจอต้นข้างหน้านะครับ โอ้โห เป็นจำนวนด้วงเนี่ยเยอะมากๆเลยอยู่ด้านบนนะครับ ก็ต้องทำการปีนนะครับ ปกติเนี่ยไม่ต้องปีนก็ได้นะครับ ปกติผมเห็นพี่ๆที่เขามาจับกันเขาใช้ไม้นะครับเขย่า แต่ว่าวันนี้ผมหาไม้ไม่เจอนะครับ ก็เลยต้องทำการปีนนะครับ เดี๋ยวเราจะดูกันว่าวันนี้เราจะได้แบบพวกตัวเขาใหญ่ๆไหม วันนี้คือเป้าหมายของเรานะครับ ก็คือเอาด้วงกว่างนะครับเขาใหญ่ๆไปนะครับ แล้วก็จะทำการเพาะพันธุ์นะครับ เด็กๆนะครับไม่ควรทำตามผมนะครับ เพราะว่ามันอันตรายมากการปีนต้นไม้นะครับ ส่วนผมนะครับ professional แล้วนะ ต้องบอกว่าการปีนจับด้วงนะครับ ยากมากทุกคนไม่ทันถึงตัวหรอก เดี๋ยวเขาก็บินก่อน เดี๋ยวเขาก็ร่วงก่อนนะครับ คือที่เห็นอยู่นี้ก็คือมันร่วงมาในน้ำนะครับ แล้วผมก็เลยลงไปจับในน้ำแล้วทุกคน ช่วงนี้คือน้ำฝนเยอะมากนะครับ น้ำจะท่วมนากันแล้ว แล้วใครที่มีเด็กอยู่ มีบ้านอยู่ใกล้น้ำริมคลองเนี่ยต้องระวังนะครับ ระมัดระวังให้ดีๆเนาะ ก็ตัวนี้ได้มาหลายตัวมากๆเลย แทนที่จะเอาอะไรไปใส่นะครับในน้ำก็คือแบบจับมาใส่มือแบบโอ้โหเต็มมากนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาโชว์ทุกคนนะครับว่าได้เยอะขนาดไหนเนาะ ทุกคนตอนขึ้นน้ำเนี่ยทุลักทุเลมากนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะคัดตัวที่ใช้ได้นะครับ ที่เหลือเดี๋ยวเราจะปล่อยไปในธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวเราจะไปเพาะกันไม่กี่ตัวนะครับ ตอนนี้ก็ได้เยอะแล้วนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราจะกลับบ้านนะครับนี่เกาะเต็มตัวหมดเลยนะครับ ทุกคนก่อนกลับนะครับ เจออีกสองตัว
สองตัว ตัวเมียกับตัวผู้
ตรงนี้นะครับ อ่ะคีไลท์จัดการ ค่อยๆไป นี่ เออ ดูสิว่าหลานผมจะจับได้หรือเปล่าทุกคน เขาใหญ่มาก เฮ้ย อีกตัวนึงไม่ใช่ตัวเมียครับ แต่ว่าเป็นแมง แมงกวางเขากิ อ๋อ
อ๋อ
สุดท้ายผมต้องเข้าไปจับเองนะครับ
โอเค
เพราะว่าหลานกลัวแมงกวางจะบาดเจ็บนะครับ กลัวขาจะหักอะไรประมาณนี้ ก็เลยให้ผมจัดการนะครับ
ตัวหนึ่งร่วงไป มา โหเขาใหญ่มากทุกคน มา อีกตัวหนึ่งเขาเล็กนะครับ
บ่ยอม
ปกติแล้วจะพบพวกด้วงกว่างนะครับตามต้นทึกนะครับ ต้นทึกผมไม่รู้ว่าทุกคนจะเข้าใจหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวผมเอารูปขึ้นนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ เขาจะมากินยางไม้นะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ เห็นไหมรอยกินกัดกินยางไม้เนี่ยเยอะมากทุกคน คือต้นนี้ต้องบอกว่าเจอตอนขากลับนะครับ ต้นแบบเตี้ยๆเลย ไม่ต้องปีนก็ได้นะครับทุกคน แล้วก็มีอยู่ด้านล่างอีกหนึ่งตัวนู่นนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือได้เยอะแล้วนะครับ ถึงบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เก็บไว้ไม่กี่คู่นะครับ เก็บไว้แต่ตัวเขาใหญ่ๆเนาะ เดี๋ยวเราจะมาทำแมสกันใน อี พี หน้านะครับ แมสก็คือดินที่ใช้เลี้ยงพวกตัวหนอน พวกด้วงอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาทำเสร็จแล้วก็เอามาให้ทุกคนดูเหมือนเดิมนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ เดี๋ยวขอไปพักผ่อนก่อนนะครับทุกคน สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกัน บ๊ายบายครับ